มาดูข้อถัดไปนะคะ เราจะเห็นว่าลูกเล่นของโจทย์ลักษณะของ arc เนี้ย มันจะสามารถเอาไปผนวกหรือเอาไปผูกกับสูตรต่างๆ ที่อยู่ใน trig ชุดสองได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไมเอ่ย สังเกตนะ สังเกตว่าเฮ้ยมันต้องใช้สูตรไหมหรือว่ามันไม่ต้องใช้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดมันลักษณะที่แบบมันไม่รู้จะคิดยังไงจะปลด arc ยังไงดีก็ไปกลับไปสู่ basic ตอนแรกก็คือแทนค่าตัวแปรใหม่ว่าให้ arc มันคือเซตาให้ arc คือ a คือ b อะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วค่อยๆถอดไปทีละขั้นนะคะ รวมถึงอย่าลืมนะว่าถ้าเกิดมันติดลบก็ดูด้วยว่ามันตก quadrant ไหน โอเคนะมาดูข้อแปดนะคะ ในหน้าถัดไปเลยเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า r cos นะคะ cos ของ arc sin สามส่วนห้าโอเคนะ แสดงว่าเห็นไหมแล้วมันจบอยู่แค่นี้เลยถูกป่ะโค้ดแรกคือมันจบอยู่แค่นี้ แสดงว่าเราสามารถคิดและจบในตัวของมันเองได้ถูกไหมคะไม่ต้องไปใช้สูตรเนาะกับอีกอันนึงเหมือนกัน sin arc cos ลบสองส่วนสามก็เช่นเดียวกันโอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลักษณะแบบนี้มันดูยากเพราะว่าสามส่วนห้ามันมุมกี่องศา ไม่รู้เนาะถ้าเขาบอกรู้สองส่วนสองมานี่เราฟันธงได้เลยโชคพายส่วนสี่แล้วก็คิดต่อได้เนาะว่า cos พายส่วนสี่คือรูทสองส่วนสองเช่นกันลักษณะแบบนี้เนาะแต่พอมันกลายเป็นสามส่วนห้านั่นหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องไปวาดสามเหลี่ยมมุมฉากโอเคเนาะอ่าเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็อาจจะเพื่อความง่ายนะคะ เพื่อความง่ายนะคะ ก็กำหนดเป็นตัวแปรใหม่ก่อนแล้วกันเนาะว่า คิดตัวแรกก็กำหนดให้นะคะว่า a มีค่าเท่ากับ arc sin สามส่วนห้านะคะโอเคนะปลด arc ทิ้งได้เป็น sin a มีค่าเท่ากับสามส่วนห้าแสดงว่าเราจะสามารถลากสามเหลี่ยมมุมฉากได้ถูกไหมที่มีหนึ่งมุมเป็นมุม A ถูกปะคะ sin บอกว่าชิดฉากเออ sin บอกว่าข้ามฉากข้ามคือสามนะคะฉากคือห้าถูกปะชิดก็เช่นเดียวกันนะถ้าจำได้ก็ใส่ได้เลยว่าคือสี่ถ้าจำไม่ได้พีทาโกรัสนะคะโอเคนะเรียบร้อยได้มุม A แล้วต่อไปก็ทำไมเอ่ยไปดูอีกตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้งานนะคะไปดูอีกตัวหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งคือให้ b นะคะมีค่าเท่ากับ arc cos นะคะลบสองส่วนสามนะคะ arc cos ลบสองส่วนสามเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่า cos ของมุม b นะคะเท่ากับติดลบสองส่วนสามนึกซินึกซินึกซิว่า cos ที่ติดลบนะคะสำหรับ arc นะอยู่ quadrant ไหนอยู่ quadrant ที่สองโอเคนะอ่าอยู่ quadrant ที่สองก็วาดสามเหลี่ยมที่อยู่ใน quadrant ที่สองมาเลยตื้อหน้าตาประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นมุมนี้ก็เป็นมุม B ตืดโอเคเนาะ cos คืออะไร cos คือชิด นะคะลบสองเนาะ ฉากก็คือสามนะคะที่มันติดลบเพราะว่าอยู่ในควอดแรนต์ที่สองนะคะชิดหรือว่าแนวนอนตรงนี้มาเป็นคู่อันดับ x ฝั่งซ้ายก็เลยติดลบเนาะอ่ะที่เหลืออีกด้านหนึ่งท่องไม่ได้แน่นอนนะคะอีกด้านหนึ่งท่องไม่ได้แน่นอนก็ต้องทำไมเข้าพีทาโกรัสนะคะว่าด้านตรงข้ามมุมฉากสามกำลังสองได้เก้านะคะติดลบกับด้านสั้นๆลบสองกำลังสองได้สี่นะคะแล้วก็ถอดรูทเนาะดังนั้นจากตรงนี้นะคะเราจะได้ว่า ด้านข้ามนะคะก็จะกลายเป็นรูทห้า โอเคปะทันนะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเรามี arc sin สาม arc sin สามส่วนห้าและเรามี arc cos ติดลบสองส่วนห้าแล้วนะที่เราจะเอาไปวาดสามเหลี่ยมหรือว่าหาค่าสามเหลี่ยมได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไปดูโจทย์เนาะโจทย์ต้องการโจทย์ต้องการ โจทย์ต้องการ cos นะคะวงเล็บ arc sin สามส่วนห้าถูกปะ บวกกับ sin วงเล็บ arc cos นะคะลบสองส่วนสามเนาะ โอเคนะ ก็แทนค่าเลยนี่ไง ให้ arc sin สามส่วนห้าคือ a เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น cos a ให้ arc cos ลบสองส่วนสามคือ b เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ b เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนในรูปที่มันดูง่ายขึ้นว่า cos a บวก sin b อ้าว cos a บวก sin b ต้องท่องสูตรไหมไม่ต้องทำไมถึงไม่ต้องล่ะเพราะเรารู้แล้วไงว่านี่สามเหลี่ยมมุมฉากถูกปะนี่เราได้สามเหลี่ยมมุมฉาก A แล้วถูกปะที่มีมุม A แล้วถูกปะอ่ะนั่นหมายความว่าเราก็จะหา cos ของมุม A ได้ cos ของมุม A คือชิดถูกปะคะสี่ฉากคือห้าก็เอามาแทนเลยเป็นชิดสี่ฉากคือห้า โอเคปะบวกกับ sin B ก็เช่นเดียวกันนะคะเรารู้สามเหลี่ยม ถูกปะเรารู้สามเหลี่ยมตรงนี้แล้วเนาะสามเหลี่ยมมุม B แล้วนะคะแล้วทำไมล่ะ sin คือข้ามรูทห้านะคะฉากสามนะคะข้ามข้ามรูทห้าฉากสามก็จะกลายเป็นรูทห้าส่วนสาม โอเคปะตกควอดแรนต์ที่สองเนาะเครื่องหมาย cos มันเป็นบวกอยู่แล้วนะคะอ่ะที่เหลือก็ทำให้อยู่ในรูปที่มันดูง่ายขึ้นนิดนึงก็คือยุบหรือว่าหาคอรนอ โอเคนะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นสามคูณสี่ได้สิบสองนะคะห้าคูณรูทห้าได้ห้ารูทห้านะส่วนด้วยห้าคูณสามได้สิบห้าเพราะฉะนั้นได้เป็นคำตอบเนาะอย่าลืมเนาะอย่าลืมสิบสองกับห้ารูทห้าบวกกันได้ไหม บวกไม่ได้นะโอเคนะบวกไม่ได้นะจะไปยุบเป็นสิบเจ็ดรูทห้าแบบนี้ไม่ได้นะคะ โอเคเนาะ